สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ แน่นอนว่าเราต้องมาเมาส์มอยเรื่องปรปักษ์จำนนนะคะ โชคดีมากเลยที่วันที่เขาปล่อย Fast Track ออกมาใช่ไหม มันก็เป็นวันหยุดนะคะ ที่ยุโรปเขาอย่างที่เยอรมันเนี่ยก็คือบริษัทจะหยุด เพราะว่าเป็นวันเหมือนกับวันที่มีความสำคัญทางศาสนาคริสต์ของเขาอะนะคะ แอดวานไม่คริสต์หรอก แต่ว่าเขาปิด เราก็ต้องปิดด้วย แล้วทีนี้พอวันศุกร์เราก็เลยถือโอกาสนะคะ หยุดต่อกันเลยอีกหนึ่งวันก็จะเป็นพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ยาวๆ นอนดูปรปักษ์จำนนดูจบตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเพื่อนๆ บอกเลยเวอร์ชันละครนะคะ อึ้งมา อึ้งมาตั้งแต่เริ่ม สามสี่ละ สามสี่ สามห้า อึ้งเข้าไปใหญ่ สามหก เรียกว่า จบแล้วยังพูดไม่ออกนะคะ หายใจก็รู้สึกติดขัดไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ไอ้ฉากที่แอดวานได้วิเคราะห์ไว้ว่ามันเป็นฉากที่แบบคนด่ากันฉ่ำแล้วก็แย่ที่สุดไอ้ตอนที่เป็นฉากที่ต้าเฉียวอะค่ะเพื่อนๆ ไม่ยอมส่งทัพไปช่วย ไม่ยอมให้ปี้จือออกไปช่วยทางทัพของเวยเซาน้องเขยใช่ไหมคะนั่นน่ะว่าแย่แล้วใช่ไหม ฉากที่แย่กว่าก็มาปรากฏอีกนะคะเพื่อนๆในช่วงตอนที่ สามสิบหก ใช่ไหม ต้าเฉียวกระโดดนะ กระโดดอาคารลงมากระโดดหอตุ้งลงมา มันไม่ต้องมีก็ได้ป่ะอีฉากเนี้ยงงไปหมดเลยนะคะ คือมันไม่จำเป็นต้องมีด้วยซ้ำไป เพราะว่าการตายของต้าเฉียวมันก็ไม่ได้ มันคือยังไงดีล่ะ มันทำให้ตัวละครปี้จื่อนะคะ ซึ่งควรจะมีสีสันคือเขาอ่ะเป็นคนที่เก่งมากๆในนวนิยายต้นฉบับ แต่ว่ากลายมาเป็นคนง่อย คนไม่มีกระหมองนะคะ แบบโอ๊ยตายแล้วอ่อนแอโคตรๆปีจื่อ แล้วก็สุดท้ายยังต้องให้เมียเอาชีวิตของตัวเองมาปลดล็อกตัวเองอีก เนื่องจากว่านะคะ โดนทางฝ่ายของเจ้าหลิวเหยียนน่ะ ไอทีมหลังหยาน่ะจับตัวเอาไว้อยู่ แล้วก็เอามาข่มขู่บีบบังคับนั่นเองนะคะโอ้ยตายแล้ว คนที่ไม่ควรตายก็ตาย แล้วตายไม่ใช่ตายคนเดียว ตายลูกในท้องอีกต่างหาก นี่มันบทอะไรของมัน บทละครอะไรวะนะคะ ไม่น่าจะมีเลย จริงๆแค่ว่ารอคอยลุ้นว่าทางด้านเว่ยเหลียงนะคะ พี่ตุนเกอของพวกเราจะตายหรือเปล่าก็แย่อยู่ละ พอมาเจอฉากฉากเนี้ยแทรกเข้ามาอีกนะคะ ก็รู้สึกว่าอืมเกือบจะดีอ่ะ เกือบจะดีสุดๆเนาะ แต่อย่างไรก็ตามนะ แอดหวานบ่นบ่นไปอย่างนั้นแหละเพื่อนๆ เอาจริงดูจนจบเลยนะคะ แล้วก็ อืม ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องราวของความหลากหลายอารมณ์ แล้วก็เราก็คิดไปในแง่ดีที่แบบว่า เออ ถ้าเราเนี่ยไม่ได้เป็นแฟนของนวนิยายต้นฉบับนะ เราก็คงจะไม่ ไม่มาตำหนิติเตียนเยอะนะคะ แต่บังเอิญว่าเขานั้นนะเขียนไว้เลยว่าเรื่องนี้มันมีต้นฉบับก็คือปรปักษ์จำนนนะคะ เขามีเวอร์ชั่นไอ้ที่เป็นนิยายต้นฉบับนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วบางสิ่งบางอย่างเราก็รู้สึกว่าคอนเซปต์ของนิยายอ่ะมันดีอยู่แล้วเพื่อนๆ เวลาที่จะเอามาปรับปรุงหรืออะไรเงี้ย มันไม่ควรที่จะแย่กว่าหรือว่าเป็นการทำร้ายจิตใจ มันควรจะเป็นการแบบเออขยายจุดจบ อย่างเช่นของซูเออร์หวงเนี้ยคือมาจบให้ดูในละครนะคะ ถึงแม้ว่านางจะฆ่าตัวตาย แต่มันก็ยังเป็นส่วนขยายของนิยาย เพราะว่านิยายไม่ได้บอกว่านางซูเออร์หวงนี้สรุปแล้วจุดจบนางเป็นอย่างไร แต่พอเรามาเห็นในเวอร์ชันละครเราก็รู้สึกเออโล่งใจตกลงมันตายใช่ไหมเออดีใจแต่ซูเออร์หวงนางก็ยังตายเท่ๆอยู่นะคะ ก็ก็ถูกแล้วที่ที่เฉียนลู่นะคะได้เล่นบทของซูเออร์หวง ซึ่งมันดีกว่าบทของต้าเฉียวที่คุณเหอหงซานเล่นน่ะมากๆเลยเนาะบทไม่ค่อย make sense เท่าไหร่เลย แล้วก็ในเรื่องก็ตายทั้งแม่ทั้งลูกมันก็ไกลอยู่เนาะเออมันดูยังไงไม่รู้นะคะ คือมันดูเหมือนกับแบบต้องเอาชีวิตผู้หญิงอ่ะมาเป็นมาเป็นเครื่องสังเวยอะไรเงี้ย แล้วก็เหมือนกับเป็นการทำให้บทของเสี่ยวเฉียว ต้าเฉียว แล้วก็ซูเอ้อหวง เป็นผู้หญิงที่มีบทบาทนะ บทบาทกับความสงบสุขของใต้ล่าเนี้ยในแบบที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะต้าเฉียวเนี่ยรับบทโดยคุณเหอหงซานค่ะ ก็เรียกได้ว่านางก็เกิดมาในตระกูลสูงศักดิ์ใช่ไหมก็ต้องแน่นอนเป็นเครื่องมือของการแต่งงานที่ได้โดนได้โดนมุ่งหมายเอาไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ตอนแรกก็คือจะให้แต่งมาที่รัฐเว่ยแต่ว่าก็ไม่มาเพราะว่าทางด้านเสี่ยวเฉียวช่วยเอาไว้นะคะ ให้หนีตามกันไปกับปี้จือได้สำเร็จแล้วเสี่ยวเฉียวก็แต่งมาที่รัฐเว่ยด้วยตัวนางเองนะคะ อย่างไรก็ตามชีวิตก็ไม่ได้ในละครนะชีวิตก็ไม่ได้ที่จะมีความสงบสุขแต่อย่างใดนะคะ นางนั้นสุดท้ายแล้วก็ต้องมาตายด้วยการด้วยการตกลงมาจากกำแพงเมืองเนาะแล้วก็พร้อมสิ่งที่นางรักมีจี้ยงจี้หยกเนาะอืมก็นั่นแหละแล้วปี้จือเองก็ปี้จือก็แบบสงสารเข้าใจเข้าใจหัวอกของสามีผู้รักภรรยาเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็มีความแค้นสุดๆให้กับเจ้าหลิวเหยียนแน่นอนแน่นอน แต่จริงๆแล้วถ้าพวกเราดู ดูแล้ววิเคราะห์กันดีๆเนี่ยการตายของต้าเฉียวเนี่ยมันก็คือไม่ได้ก่อให้เกิดขึ้นใดๆที่เป็นมวลรวมอะเท่าไหร่เลยเอาง่ายๆนะคะ เพราะอย่างไรก็ตามเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าหลิวเหยียนมันต้องพ่ายแพ้ แล้วหลิวเหยียนน่ะมันไม่ได้แพ้เฉพาะเว่ยเซากับปี้จือหรือว่าทางด้านเว่ยเหยียนนะคือมันแพ้มาตั้งแต่แพ้ซูเออร์ห่วงแล้วเพื่อนๆ แพ้ซูเออร์ห่วงแล้วนะคะ คือมันก็ยอมให้ซูเออร์ห่วงใช้ทุกอย่าง ยอมให้แบบเออช่วยเหลือเอาง่ายๆ แต่ว่าซูเออร์ห่วงไม่ได้รักหลิวเหยียนแน่นอนนะคะ ต้องการจะใช้แค่แค่เป็นทางให้นางเหยียบขึ้นไป จะได้เป็นผู้หญิงที่มีความยิ่งใหญ่ที่สุดในใต้ล่าแห่งนี้นะคะแอดหวานว่านางเล่นดีนะเออบทนี้ค่ะเฉียนลู่แสดงเป็นซูเออร์ห่วงเป็นความงามที่บ้าคลั่งนะคะสุดท้ายแล้วก็ <laughs> อะไรนะหลิวเหยียนมีท่าตรงที่ไปลบฮาวาเตียนนางด้วยนะคะในช่วงแบบเออห้าหกตอนสุดท้ายเออสะใจดีนะคะแต่ไม่เป็นไรคือหลิวเหยียนรับได้หมดเออไม่ว่าจะจมูกแหว่งหรือว่าจะไม่มีฮาวาเตียนก็ยังไงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วในฉากที่เหมือนว่าอยู่ในอ้อมแขนนะคะของหลิวเหยียนในวินาทีก่อนหน้าแป๊บเดียวนั่นแหละก็สามารถจะแทงมีดเข้าไปในหัวใจของเขาในวินาทีถัดมาได้เลยนะคะถือว่า เออชอบบทซูเออร์หวงเหมือนกันนะคะ แล้วนางก็มายิ้มให้กับเวยเซานะคะ ยิ้มแล้วก็มีน้ำตาไหลออกมาด้วย จากนั้นก็ฆ่าตัวตายเพื่อนๆอืมฆ่าตัวตายขึ้นมานะคะ ก็เรียกได้ว่าซูเออร์หวงก็จบเกม จบเกมแห่งการทะเยอทะยาน เกมแห่งอำนาจของนางไปผู้กำกับค่ะนี่แหละปรปักษ์ศัตรูของคนดูอย่างแท้จริง ผู้กำกับนั้นนะคะจงใจค่ะตัดฉากไปที่ห้องมืดนะคะ ที่ซูเออร์หวงนั้นโดนแบบจองจำไว้ในวัยเด็ก ก็ทำให้เรารู้สึก อืมว่าแล้วเชียวนะคะทำไมเอาเอาเฉียนลู่มารับบทซูเออร์หวงใช่ไหมก็ต้องไปนะคะให้เห็นถึงต้นตอว่าทำไมนิสัยของซูเออร์หวงนั้นนะถึงเป็นแบบนี้นะคะเพราะว่านางก็เคยโดนทุกข์ทรมานมาก่อนตั้งแต่ตอนเด็กแล้วร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้จนไม่มีน้ำตาร้องไห้จนเสียงแหบเสียงแห้งก็คือมันเป็นสิ่งที่นางพบเจอมามันเป็นประสบการณ์ชีวิตตั้งแต่เด็กคือเขาต้องการจะบอกคนดูว่าอย่าเกลียดอย่าเกลียดซูเออร์หวงเลยนางนั้นมีประวัติความเป็นมาที่นางก็โดนเหมือนกับว่าพอเกิดมาเนาะพอเกิดมาในตระกูลแบบเนี้ยในตระกูลของผู้สืบทอดผู้ดูแลรัฐอะไรก็ตามหรือว่าผู้ยิ่งใหญ่อะไรเงี้ยก็ต้องมีหน้าที่อยู่แล้วถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงนะคะก็คือต้องถูกจับเป็นหมากในเกมอำนาจอยู่แล้วก็คือตั้งแต่เกิดก็คือโดนเล็งเอาไว้แล้วว่าจะต้องมีชะตาชีวิตที่ไม่ปกตินั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น <laughs> ตายตายค่ะผู้กำกับยังไม่ลืมนึกถึงยังไม่ลืมนึกถึงซูเออร์หวงนะคะมิน่าล่ะให้บอกแล้วเฉียนลู่มาแสดงก็ต้องมีภาพลักษณ์ดีๆเอาไว้ให้นะคะแล้วก็บทของเว่ยเยียนนะคะหลังจากที่มาช่วยเอ่อเวยเซาทำศึกแล้วเนาะแบบชนะกันง่ายมากเลยนะคะฉากฉากตอนหลังของการทำสงครามก็ไม่คุ้มค่ากับคำว่า S plus แต่คงจะไปลงทุนตั้งแต่ช่วงฉากเปิดตัวฉากเปิดตัวค่อยคุ้มค่าของ S plus หน่อยนะคะอ่ะไม่เป็นไรแหม <laughs> แอดหวานต้องแซะนิดนึงหมั่นไส้ผู้กำกับไงเพื่อนๆเว่ยเหยียนนะคะก็ถือได้ว่าโอเคก็จบได้อย่างอย่างที่ควรจะเป็นนะคะเขาก็เรียกได้ว่าก็หายตัวไปแหละเนาะหายตัวไปในช่วงตอนจบนะคะแต่อย่างไรก็ตามเขาก็ยังคงมีชีวิตนะคะหายใจอยู่แล้วก็แน่นอนว่าเรารู้ว่าเขาอะคิดถึงเสี่ยวเฉียวนะคะน้องสะใภ้ของเขาอยู่เขาก็ยังคงรักน้องสะใภ้อยู่นะเออเราก็คิดไปนะคนดูค่ะคนดูมโนภาพไปแต่คิดว่าเป็นอย่างนั้นแหละนะคะทีนี้ความเขาเรียกอะไรเนี่ยความส่งท้ายแต่ก็ไม่ท้ายสุดอะไรประมาณนี้มันก็มีความน่าสับสนอยู่คือบทละครเนี่ยมันดัน create เรื่องราวจดหมายลับของซูเออร์หวงซึ่งนะคะจากที่ดูแล้วก็เหมือนจะมีความเกี่ยวข้องเนาะกับเรื่องราวสาเหตุการตายของท่านแม่ผู้ให้กำเนิดเวยเซาอะไรเงี้ยค่ะซึ่งณจุดนี้ก็มีให้โผล่มาแวบๆให้พวกเราได้เห็นคือพอพระเอกของพวกเราได้อ่านจดหมายนั่นอะแบบเออสายตาของของหนิงเกอของพวกเราที่ตีๆอยู่แล้วเนาะก็มีความสั่นไหวนะคะเออบทนี้ก็เล่นดีนะคะ มีทักษะการแสดงดวงตานะคะออกมาค่ะ ก็เรียกได้ว่าเขาก็รู้สึกแบบมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยนะมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยอะนะคะ แล้วก็เพื่อนๆสังเกตไหมก่อนการตายของหลิวเหยียนน่ะเออมันเก่งนะมันก็ยังคงปากแจ๋วอยู่แช่งงวยเซาของพวกเรานะคะ ว่าอะไรนะประเทศจะถูกทะเลกลืนกิน นี่จะต้องเป็นโจรสลัดแห่งแคริบเบียนอะไรก็ว่าไป ไม่ไม่ก็คือเข็มทิศที่พ่ายแพ้จะชี้ไปที่หุบเขา หุบเขาน้ำดำเสมอเพื่อนๆเออมันเป็นมีคำสาปแช่งของของหลิวเหยียนด้วยนะคะแหมมีเรื่องราวระทึกออกมาให้ดูด้วย แล้วก็นอกจากนี้แล้วนะคะ เรื่องนี้มันก็เป็นละครแนวที่จะเรียกว่าหวานไหมหวานไหมเพื่อนๆ มันเป็นหวานเคลือบเคลือบความโหดร้ายอยู่นะ ก็หวานว่าสุดท้ายแล้วก็เน้นไปที่ตัวละครหญิงทุกตัวที่สำคัญเนี่ยล้วนตกอยู่ในวังวนของเกมแห่งอำนาจทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะโดนใช้เป็นหมากหรือว่าจะเป็นผู้เล่นหมากเองเนี่ยก็คือเหมือนกับจะโดนบีบบังคับไกลๆให้ต้องเดินไปทางนั้นทางนั้นอะไรแบบนี้นะคะก็ในที่สุดนะคะ สุดท้ายแล้วก็จบสักทีค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรแอดหวานรับได้หมดแหละเพื่อนๆจริงๆนะก็จะบ่นเล็กๆน้อยๆก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะไม่เบื่อเพราะว่าถ้าท่านใดที่มีประสบการณ์จากการอ่านนิยายมาแล้วพวกเราก็จะรู้สึกว่าอะไรที่มันดีอยู่แล้วก็ไม่ควรจะไปแตะไปเปลี่ยนมันจริงไหมส่วนอะไรที่ไม่ชัดเจนแล้วอยากจะเพิ่มอะไรที่เป็นการตื่นเต้นอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะเพิ่มในรายละเอียดที่เป็นไฮไลท์เพิ่มเติมขึ้นมาได้นะคะ ก็มาชมความสำเร็จของเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ ไม่ง่ายเลยนะคะเพื่อนๆที่ Rating International ของซีรีส์เรื่องใดๆจะถึง เก้าจุดศูนย์ นะคะ บอกเลยค่ะ ปรปักษ์จำนนถึงแล้วนะคะ ก็มีตอนนี้มีเพียงแค่ สาม เรื่องเท่านั้นที่ Rating แบบ Global International เนาะขึ้นสูงนะคะ เก้า ขึ้นไปก็จะมีเรื่องหันท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรซีซั่นที่หนึ่งนะคะ เก้าจุดหก แล้วก็มาเรื่องที่สองที่ได้คือดาราจักรรักดำนำใจค่ะลีโออูกับเจ้าลู่ซือนะคะได้ เก้าจุดศูนย์ นะคะแล้วก็มาเรื่องนี้ค่ะปรปักษ์จำนนนะคะหลิวอี้หนิงกับซ่งจูเอ๋อสร้างตำนานขึ้นมาแล้วนะคะ เก้าจุดศูนย์ เช่นเดียวกันนะคะมาแล้วหนิงเกอของพวกเราเรื่องต่อไปต้องไม่ตายไม่ตุยนะคะแล้วก็เอาเพื่อนให้อยู่ครบๆด้วยนะ <laughs> อ่าแล้วค่ะเรื่องนี้เราสูญเสียอืมเว่ยเหลียงไปนะคะอันนี้เสียใจเว่ยเหลียงตายเนี่ยเสียใจมากกว่าที่ต้าเฉียวตายเพราะต้าเฉียวในบทละครนี้แบบ เบะปากหนึ่งทีนะคะเบ้เบ้เลยค่ะ <laughs> แต่อย่างไรก็ตามเพื่อนๆต้องจำเอาไว้ว่าเวอร์ชั่นคลาสสิกคือนวนิยายต้นฉบับต้าเฉียวไม่ใช่คนแบบในละครเลยนะคะอันเนี้ยถือได้ว่าเป็นการใส่ร้ายป้ายสีต้าเฉียวตัวละครตัวนี้อย่างสุดๆในเวอร์ชั่นละครของปรปักษ์จำนนเลยละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ